ทำอาหารตามนิยายกันค่ะวันนี้เราจะทำยำแตงกวาทุบนะเมนูนี้นะคะเราจะเน้นทุบแตงกวาค่ะไม่เน้นทุบตีประชาชนแบบตำรวจหั่นพริกสดกับกระเทียมนะคะอุ้ยตายน้องป้อมดิฉันนะคะล้มไปแล้วเรียบร้อยยืนไม่ค่อยมั่นคงเหมือนรองนายกเลยก็จับน้องตั้งนิดนึงนะคะแล้วก็หั่นกระเทียมของเราต่อดีนะเนี่ยน้องป้อมดิฉันไม่ต้องมีคนพยุงนะคะต่อมาค่ะเป็นแตงกวาเมนูนี้ค่ะแนะนำให้ใช้แตงกวาญี่ปุ่นเพราะว่าเนื้อเขาจะเยอะนะคะแล้วก็ไส้น้อยหยิบสากหรืออุปกรณ์ใดๆก็ตามนะคะที่สามารถทุบแตงกวาของเราได้ทุบไปเลยทุบเรียบร้อยแล้วค่ะก็หั่นเป็นเฉียงหน้าตาเขาก็จะประมาณนี้พร้อมปรุงค่ะเมนูนี้นะคะเป็นเมนูเย็นว่าง่ายๆก็คือไม่ต้องผ่านความร้อนกล้าพูดเลยว่าประยุทธ์ทำได้ประวิตรไม่กล้าบอกเลยว่าไม่รู้สูตรง่ายๆค่ะคือทุกอย่างให้ใช้สูตรหนึ่งน้ำตาลหนึ่งเกลือหนึ่งซีอิ๊วขาวหนึ่งใส่น้ำส้มสายชูดำลงไปค่ะดิฉันจะใส่สองช้อนเพราะว่าชอบเปรี้ยวใครไม่มีใช้จิ๊กโฉแทนได้ตามด้วยน้ำมันงาหนึ่งแล้วก็น้ำมันพริกอีกหนึ่งเพิ่มความเผ็ดนะคะแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนี่ก็ยังแอบคิดนะคะระหว่างซีรีส์ห้าวอีสิงมากับรัฐบาลประยุทธ์ออกอะไรจะเกิดขึ้นก่อนกันแต่ระหว่างรอนะคะก็ทำเมนูนี้รอได้ไปกินที่ไหนก็ได้กินสนามหญ้าหน้าบ้านก็ได้